ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
พอแล้ว
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับนะมื้อนี้ พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมมายามนะครับ ลูกหลานนะครับ ปู่พญาแลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมาอยู่ชัยภูมิมาเบิ่งควายงามๆนะครับ ดงควายงามเลยพี่น้องเฮานี่เดี๋ยวไปใส่มีตัวงามนะครับเต็มไปหมดเด้อพี่น้องเด้อ มาหูจักกับเจ้าของเขาซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
ซื้อแป้วจ้า
อ่าสิให้ผมเอิ้นพี่คือเอิ้นน้องเนาะ
เป็นน้องก็ได้จ้า
น้องเปียวนะครับเนาะ
จ้า ออโต้ฟาร์มค่ะ
น้องเปียว
บ้านโนนดินจี้ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้า
อ่า อ่านะครับโอ้อ่าไม่ยังก่อน <laughs> ออโต้ฟาร์ม
ออโต้ฟาร์มค่ะ
อ่าบ้าน
บ้านโนนดินจี้ค่ะ
บ้านโนนดินจีขึ้นตำบลโอโลนะครับเนาะ
จ้า ค่ะตำบล
อำเภอภูเขียวนะครับจังหวัดชัยภูมิอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ เบอร์โทร
เบอร์โทรโอ้จำเบอร์โทรบ่ได้ติ
อย่าฝากด้วยจ้ะจำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
สองสี่หกศูนย์ค่ะ
สองสี่หกศูนย์
แมนจ้ะ
โอ้ยอย่าเปลี่ยนดูเด้อซิมเด้อ
<laughs>
ซิมอย่าเปลี่ยนดูมัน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 ต้องมันต้องจำเบอร์เจ้าของให้ได้เด้
จ้ะ
โอ้พี่น้องครับโอ้ยควายนี่โพดแล้วพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย อ่าตามที่ผมไปถ่ายมานะครับยังว่าท่านเห็นควายอ่างปานนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาจริงๆเลยนะครับถ้าพี่น้องไล่คลิปเบิ่งตั้งแต่เริ่มผมเริ่มถ่ายควายนะครับ จะว่าหอดหอดหอดสุมือนี่นะครับควายอ่างปานนี้ผมยังว่าท่านว่าท่านเคยเห็นนะครับ เข้าสูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
มีมีลูกสาวพร้อม
ลูกลูกบิ๊กเบิร์ดโตแม่ค่ะมาลูกมา
ลูกบิ๊กเบิร์ดตัวแม่ แล้วก็ในท้องผสมแล้ว
ผสมแล้วค่ะ ผสมเพชรแช่ม
เพชร
อุดรเพชรแช่มเป็นลูกเก้าเจริญค่ะ
เพชรแชมป์นี่เป็นลูกเก่าเจริญโอ้ที่เขาให้กันราคา
แมนค่ะสูงสูง สิบล้านนะจ๊ะ
ตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
ตัวตัวเพชรแชมป์เนาะ
จ้ะ
บัดนี้ตัวของเฮาเดี๋ยวบัดนี้เปิดร้านบัดใด
ตัวนี้เปิด <laughs> ล้านสองจ้ะ
บ่ต้องเขินครับบ่ต้องเขินบ่ต้องอาย
<laughs>
คือเฮาเว้าตามตามเนื้อผ้าเลยหนึ่งล้านสองแสนบาท
เปิดล้านสอง จ้ะ แม่นค่ะ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดในทองนี่ก็ผสมไปแล้วพี่น้องเฮาแล้วก็ความสูงร้อยสี่สิบ
แม่นค่ะ ร้อยสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดพี่น้องเฮาโอ้ยควายอ่างนะครับแล้วก็แม่เขานี่เป็นสายเพชรอุดรนะครับเนาะ
แม่นจ้ะสายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานะครับหูหัก
มาเบิ่งเอาเลยค่ะ
นั่นพี่น้องครับหูหักขอรอเลยนะครับแล้วก็ตาใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เป็นตาใหญ่ตาโปอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
จ้ะ
วงเขานี่เป็นเขาขั้นซ้อนใหญ่นะครับ
ค่ะ
เขาได้ลูกมาแล้วตัวนึงครับ
อันลูกสามในท้องนะคะอันนั้นลูกสองนะ
อ๋อลูกตัวที่สองเป็นตัวแม่เนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องให้เบิ้งแม่เขาซะก่อนจังเบิ้งลูกนะครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแม่งามนี่ลูกก็ต้องงามพี่น้องเฮาเบิ้งแม่เขาซะก่อนความอ่างความใหญ่นะครับสายเพชรอุดรสายเก่าสายโบราณเฮานะครับแล้วก็ความสูงส่ำนี้ผมว่าหายากเติบเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งไทยเขาบ่เนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาทราคาเปิดราคาห้องเนาะนะครับเนาะ
แม่นค่ะมาต่อเอาจ้ะมาเบิ่งตัวจริงได้อยู่ค่ะค่ะจ้ะ
อ่าคุยได้คุยได้พี่น้องเฮาคุยได้ผู้ใดอยากได้แม่บอกนะครับเบอร์ใหญ่ๆเบอร์นี้นะครับนี่ร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อก็มีสิทธิ์ถึงร้อยห้าสิบด้วยครับเนาะเพราะว่าเขาก็ถือว่าบ่ทันสุดลูกเนาะ
แม่นจ้ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่ทันสุดไงบ่ทันสุดไงนะครับพี่น้องเฮาพุ่นโอ้ยหัวโหนกคักครับพี่น้องเฮากับบานบักย่างไงนะครับพุ่นน่ะพวงนมพี่น้องเบิ่งพวงนมเดี๋ยวผมให้เบิ่งพวงนมผมเห็นลูกเขากินนมนะครับตอนลูกเขากินนมนี่ปานนมปานงัวนมนะครับเบิ่งดูงัวนมสีชมพูองตองเลยพี่น้องเฮาพุ่นโอ้ยยางสวยเลยพี่น้องครับเล็บใหญ่ม่นดีนะครับเล็บน้อยกอดดีต้นโตนี่ให้ผมตีผมบ่มีหม่องตีเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แต่ว่าให้พี่น้องมาตีเอาเนาะ
มาตีเอาจ้ะ
เอามาตีเอา
แม่นค่ะมาตีมาชมเอาจ้ะ
คันที่ว่ามาชมก็ บ่ต้องมาชมดอกให้มาตีเอาซะเนาะ
<laughs>
หนึ่งล้านสองแสนบาทกับลูกสาวใส่ลูกสาวมันบัดนี้เอ้า
ลูกสาวไปเรียนขี้ตมอยู่พุ่นนะคะ
ใส่ใส่น้อทางใดน้อบัดเนาะ
ตัวนั้นจ้ะ
แม่นบ่
แม่นบ่มันหลายหลายเนาะ
หลายพี่น้องเฮา
ทั้งลูกตัว
ทั้งหมดนี่ยักโตขึ้นครับรวมสามสิบถึงบ่
ยี่สิบกว่าค่ะยี่แต่ว่าอยู่ของอยู่ในบ้านอีกประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วค่ะรวมกันแล้วนะ
ยี่สิบกว่าเนาะ รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าติ
แม่นจ้ะ
จังไดยังจำได้ <laughs> ป้าดพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าเบิ้งถ่าเบิ้งถ่าเบิ้งลูกเขาก่อนถ่าเบิ้งลูกเขาก่อน
มาลูกมา
นี่ลูกกำลังมานะครับเบิ้ง
ค่ะลูกบิ๊กเบิร์ดค่ะ
นี่ อ่าเฮาเฮ็ดแบบอ่าเสียนว่าหยังระบบฟาร์มกับบ่แม่นเนาะ
สี่เดือน จ้ะ
เฮาเฮ็ดแบบระบบครอบครัวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ระบบครอบครัวพี่น้องเฮามีพี่มีน้องเนาะมีพี่มีน้องเฮาเลี้ยงซอยกันนะครับมาเบิ่งลูกสาวเขาบัดนี้เอ้ยลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
จ้ะ แม่นจ้ะ ลูกบิ๊กเบิร์ดค่ะ
จักเดือนครับนี่ฮะ
สี่เดือน
สี่เดือนให้มันไม่ใหญ่แท้
ใหญ่คัก
ป๊า ดขามันสูงก็เง่าขาสูงเง่าก็แม่ผมตัวนี้
จ้า
โอ้ยพี่น้องผมจากไทยไกลๆเด้พี่น้องครับแต่ว่าเขามักเล่นนะครับค่อยน้อยออกคอกไม่เขามักเล่น
ค่ะกำลังดื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ้งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขายาวก็แม่แล้วนะครับเบิ้งป่องขาเขา โอ้ไปแล้วพี่น้องเขา <laughs> พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งตัวจริงนะครับมาเบิ้งตัวจริงเบิ้งเนี่ยพูดไหมพูดไหม โอ้ย โอ้ยมาเบิ้งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้า อันนี้ก็จังคือกันตัวนี้ก็ได้นี่ เอา เน้นเน้นนะครับเน้นพี่น้องเน้นมาเบิ้งตัวจริงนะครับมาเบิ้งหน้าคอก
ค่ะ
เอามาเบิ้งโคมที่สองบัดนี้ หลายปันไดครับโคม
เอ้า แม่เข้ามาหยังลูก ออกแม่ลูก
ออกไปแม่ลูกเอ้ยออกไปแม่ลูกเอ้ยเออย่ายสิจมเด้
ออกออกเร็ว <laughs>
<laughs> หลายปันไดคือครับขามัน
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าจ้า
เจ็ดแสนกับหาหมื่นนาะครับเนาะ
เจ็ดแสนกับอีกห้าหมื่นจ้า
เจ็ดแสนกับหาหมื่นแม่เขาผสมไป
แม่ผสมลำโขงไว้แล้วค่ะ ผ่านรอบแล้วค่ะ
อ้าว เจ้าของคาตัวเจ็ดล้านท่อนบาทหนึ่งลำโขงเนาะ
แม่ แม่นแม่นจ้า
โอ้ย
ผสมผ่านรอบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจ
มันตรวจ
แม่นค่ะ
อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าแม่นอันนี้ก็คือสี่สิบห้ามือเขาตรวจชัดเจนนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่ามัน
ไอเขาสูงเขาสูงมาได้ครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดนาะครับเนาะร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องเขา
ค่ะ แล้วก็ลูกสาว
ลูกลูกเขาเด้ลูกลูกเขาเป็นลูกตัวที่ไหน
ลูกเงินอุทัยค่ะ
ลูกเงินอุทัยตัวตัวที่ตัวตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นลูกสามค่ะ ลูกสี่ในท้องนะคะ
ลูกสามเนาะตัวนี้ลูกตัวที่สามเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกสาวเงินอุทัยพี่น้องเขา
ลูกเงินอุทัยจ้ะ
โอ้เดี๋ยวผมแดงก่อน <laughs> โอ
<laughs> กำลังดื้อ
้ พี่น้องลูกเงินอุทัยผมหาว่าหายากเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้นะครับ จักเดือนแล้วนี่ครับเนี่ย
เก้าเดือนจ้ะ
โอ้มันใหญ่ ว่ามันมันร้อยสามสิบกว่าเดือนนี่เหรอ
บ่ถึงดอกอ้าย
บ่ถึงแล้วเนาะร้อยสามสิบถึงเนาะร้อยยี่สิบเอาเป็นว่าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ถึงแท้แล้ว
จ้ะ จ้ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องเฮา ใหญ่ใหญ่ใหญ่
บ่ได้วัด
เบื้องตามสายตานะพี่น้องครับใหญ่อีหลีเนี่ยเบื้องหน้าโหนกๆนะครับหัวโหนกๆกับบานใหญ่ๆนะครับเขาย่างสวยเลย
อย่าดื้อแม่ลูกดื้อเฮ็ดหยัง
กะสีขั้นซ้อนใหญ่คือแม่นะครับ
จ้ะ
แม่เขาเป็นขั้นซ้อนใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่แม่เขานะครับในท้องผสมลำโขงไว้ผ่านหนึ่งรอบนะครับ
ใช่ ผ่านหนึ่งรอบแล้วจ้ะ
ผ่านหนึ่งรอบราคาเท่าไหร่ก็เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้าจ้ะ ต่อรองได้คือเก่านั่นล่ะ
คุยได้
จ้ะ คุยได้ <laughs> จ้ะ
มาคุยกันเอาอยู่หน้าคอก พี่น้องเฮาเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับ
ราคาเปิดจ้ะ
เพิ่นอาจจะขายสองแสนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาห้องก็ซื้อ
เออ
<laughs> ลูกมันลูกมันลูกมัน
จ้ะ
<laughs> ใส่ใส่มีตัวอะไรอีกวะนี่ ป้าตัวลูกกับไอ้นั่งตัวแรกน่ะมันหาวออกจากเฮ้
มา มาราคาเกษตรกรก่อนก็ได้จ้า
ใส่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 ไปเบิ้งเอ้ยให้ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ราคาอ่าพี่ราคาน้องราคาเกษตรกรผู้มือใหม่ผู้ทันงบบ่ทันหลายเนาะครับเนาะ ก็มีพี่น้องเฮา
ตัวนี้เปิด เปิดแสนแปดจ้ะ
นี่ หนึ่งแสนกับแปดหมื่น
ค่ะ อันนี้ลูก
อ่าเป็นแม่ลูก
แม่ลูกค่ะ แม่สูงร้อยสี่สิบลูก ลูกเก้าเจริญหัวก็คลอดได้ยี่สิบกว่ามื้อนะคะ <laughs> แม่นค่ะ
สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบ
ลูกแรกป่ะครับนี่คือลูกสอง
อันบ่แม่นลูกแรกหรอกค่ะ ลูกสองจ้ะ
ลูกสองเนาะ ต้องเป็นลูกสองตามที่ตามที่บักเขาเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
ว่าเขาเบิ้งบักเขานี่นี่พี่น้องเห็นบ่
อ่ะ
นี่ครับนี่มันมีเขาบักหนึ่งแสดงว่าเขาเคยได้มาได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องครับอัตลักษณ์ตัวนี้ชัดเจน พุ่นนะ
เปิดราคาเกษตรกรจ้ะ
แสน
แสนแปด
แสนแปดหมื่น
แปดหมื่นจ้ะ
ต่อได้หลายป่ะครับ
มาต่อเอา
ไม่ต้องเอา <laughs> ผมว่าติดต่อผมว่าติดต่อให้พี่ให้น้องแม่ผมว่าติดต่อให้เพื่อพี่เพื่อน้องแม่ลูกเป็นลูกไส้ของ
<laughs> จ้ะ มาต่อเอาต่อได้เหมือนอะไรต่อได้สุดตัว จ้า เก้าเจริญค่ะ
เก่าเจริญเนาะครับเนาะ
จ้าหัวก็ออก
ได้จังมือก่อน
ได้ยี่สิบกว่าหมื่นนะ
ยี่สิบกว่ามือโอ้มีขวัญ
กำลังดื้อ
มีขวัญถัดมาลานะครับพี่น้องเฮา พุ่นนะ โอ้ยางยางรอเลยนะครับยางรอเลย
ค่ะ
แม่ก็ถือว่าร้อยสี่สิบนี่ก็มาใส่มาตรฐานนี่ครับเนาะ
แม่นค่ะ
ใส่มาตรฐานนะครับพี่น้องเฮานี่
จ้า
โอ้ เอานางเอกมาใส่มาบังอีก
อันนี้ก็ลงแม่อีกละ
หนึ่งแสนกับแปดหมื่นเนาะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้ทุกตัวค่ะ
ต่อรองได้ได้เยอะป่ะครับ
ได้โทรมาโลด
ตัวมา
เบ้าไง
ตัวมาหลวดละวาพี่น้องเฮา
<laughs> จ้า
นี่เด้นี่เด้ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
แม่ลูกลูกตัวนั้น
ตัวพุ่นมันบ่แม่มันน่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อเบิ่งเบิ่งลูกก่อนเบิ่งลูกก่อน
อันนี้ลูกลูก
ลูกเป็นลูกไผครับนี่
กล้วยหนองบัวค่ะเนี่ย
โอ้ลูกปลากล้วยน้องบัวโอ้โอ้
ชิดื้อชิดื้อไง
ปาดขาแม่
จ้า
ลูกปลากล้วยน้ำขาขาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวพวกนี้
แม่นค่ะ อันแม่เขาสูงบ่หลายแล้วค่ะ สูงร้อยร้อยสามสิบหก ร้อย
สามสิบหกเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าน้ำนมเพิ่นดี
ประมาณนี้เนาะ
เนี่ยค่ะ
ปา
แม่เปิดราคาเกษตรกรคือเก่า
ดหัวแม่พี่น้องเบิ่งเอา วิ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 มีขวัญสองทางคูเลยนะครับเราก็กระบาลหมดย่างไงตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อมีขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับ นี่ โอ้
อันนี้แม่
ยแต่ว่าดูกไงดูกไง
เนี่ยพี่
แม่ห้างเปิดสินคูหนึ่งเลยนะครับนี่ ดูกไงดูกไงอีหลีโอ้ได้การได้การเลยตัวนี้ครับ นี่ เอามาเบิ้งแม่เขาบ่นี่เห็นลูกแล้วมาเบิ้งแม่เขาบ่นี่
แม่สูงร้อยสามสิบหกจ้ะ
แม่สูงร้อยสามสิบหกเนาะใหญ่เนาะ
แม่น
ราคาดิ
เปิดไว้สองแสนห้าจ้ะ
สองแสนห้าหมื่น
ผสม จ้าผสมบิ๊กเบิร์ดผ่านรอบแล้วค่ะบ่ทันได้ตรวจ
กะเฮาเฮาพอตรวจได้บ่
มันก็มันอ่อนอยู่หนูบ่อยากตรวจค่ะ
แต่ว่าถ้าสี่สิบห้าหมื่นตรวจได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ชัวร์ๆเนาะ
จ้ะ
สี่สิบห้าหมื่นนี่ชัวร์เลยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องครับแม่เขาก็อ้างดีเนาะ อ้างดีเนื้อหนังดี
อ้างค่ะน้ำนมดี
น้ำนมดีพร้อมนะครับ
เบิ่งลูกเพิ่นลดกว่า
มาเบิ้งลูกเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งการจ่ายลูกเขาเอานะครับนี่
จ้ะ
พุ่นน่ะเบิ้งไทยเขานะครับ อ้าวมีแม่ห้างเปิดสินคือกัน เขาได้ลูกตัวหรือครับตัวนี้
ลูกสามจ้ะ
ลูกสามในท้องบ่
จ้ะแม่นค่ะลูกสามในท้อง
มันแมนบ่ใหญ่มันคือเขาคือมีบัก
ลูกสองในท้องเตี่ย มันหลายตัวเป็นจั่งซั้นตั่ว
มันหลายตัวสินี่พี่น้องเฮานี่เห็นว่านี่
<laughs>
มีนี่เขาบักเดียวนี่พี่น้องครับนี่ถือว่าเขาได้ลูกตัวเดียวกันละลูกตัวที่สองในท้อง
จ้ะ
เนี่ยสดๆอยู่นะครับเนาะ
ซั้นตั่ว <laughs> จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเฮานี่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 ราคาเท่าไหร่ครับ
สองแสนห้าจ้ะต่อรองได้คือเก่าแม่นจ้ะ
สองแสนห้าแม่ผสมให้แล้วลูกสาวกล้วยน้องบัว
ผสมแล้ว จ้ะ
แม่สูงร้อยสามสิบหกนะครับเนาะ
จะแม่นค่ะ
คุยได้หลายบ่
โทรมาโลดจ้ะ <laughs> ต่อได้คือเก่านั่นล่ะ
โอ้อยากต่อสู้พี่สู้น้องเด้
เว้าง่ายจ้ะเว้าง่ายง่ายตั่ว
เอาว่าตรงๆผมกับเป็นผมกับเป็นกึ่งนายห้อยเนาะผมก็อยากต่อสู้พี่สู้น้องเนาะ
พวกน่ะ <laughs> จ้ะ
เอาจักสองแสนหกได้บ่
<laughs>
<laughs> โอ้แน่นอนขนาดพี่น้องเฮาพูดต่อก็ได้
แถมส่งฟรีให้เด้อสองแสนหกอะ
โอ้พี่น้องเอฟซี สิบ่ไล่ขาผมบ่เนาะ <laughs> เอาตัวไหนตัวไหนบัดนี้เอาเอาพิเศษให้ผมจากตัวเนี่ย
พิแม่นี่เลยค่ะ สูงร้อยห้าสิบ
อ้าวพิเศษว่าราคา
ราคากับพิเศษใส่ไข่คือกัน ตัวนี้
ใส่ไข่สองหน่วยเด้
แม่นจ้ะ
เออขันใส่ขันใส่ไข่สองหน่วย
สูงสูงร้อยห้าสิบ
แม่ท้องไป
ท้องไผ่ท้องได้สิบเดือนเก้าเดือนค่ะเก้าเดือน
ท้อ ท้องไผ่ทองได้เก้าเดือน
เอาไปรุ่นเลยค่ะ
ความสูง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเปิดที่ราคา
เปิดเบาๆ เปิดห้าแสนจ้ะ
อ้าว
ปันถึกเลขผู้ใดได้ไปก็ได้ ร้อยห้าสิบ <laughs>
แม่ พี่น้องเฮา ควายสูงร้อยห้าสิบเขาได้ยักลูกเหรอครับเนี่ย
เอ้า สามจ้ะ
สามเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกสามพี่น้องเฮา เราก็สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบจ้ะ
ตัวนี้คือสิตัวบ่บ่ได้หลายเนาะ
อัน กะสิต่อได้คือเก่านั่นล่ะจ้ะต่อได้คือเก่า
ตัวอะไรที่เก่าเนาะ โอ้มื้อนี้ผมเอารถเก๋งมาพี่น้องเฮาผมใครแม่นเอารถคอกมาเนี่ยคือสิบ่รอดผมดอกเด้อตัวนี้เด้อ
<laughs> จ้ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
เปิดห้าแสน
เปิดหาแสงท้องท้องแล้วเก้า
ท้องเก้าเดือน
สิออกเอาไปรุ่นเอาจ้ะไผ่ท้อง
กับไผ่ ไผ่ทองนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าดพี่น้องเฮา มาเบิ่งหน้าตาเขาพี่น้องครับอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะครับเนาะบ่ติดมูลาเนาะครับเนาะ
บ่จ้ะเชื่องพร้อม
บ่ติดบ่ติดมูลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่องพร้อมพี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับเออบักเผาใหญ่นะครับย่อนย่อนอยู่พี่น้องเฮา
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็แข้งขาใหญ่นะครับใส่ถุงเท้าขาวกำไลหน้าหลังครบเลยพี่น้องเฮา
จ้ะ
ปากเนี่ยบ่ย่างใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเบิ่งเด้อ
โอ้ เป็นแต่กินหญ้าเปียงเถอะเย้
<laughs>
ผมบ่เอาดอกตัวนี้
มื้อละรถ
<laughs>
<laughs> เงินหยามื้อละรถ
โอ้กินหญ้ามันมือรถติ
จ้ะ
แม่พี่น้องเฮาเบิ่งอ่างครับเบิ่งอ่างเขาให้พี่น้องเบิ่งทางหลังเขานะครับพุ่นน่ะ หลังเปเล็กเปียกเลยพี่น้องเฮา แต่ว่าสิตกลำเลียงแน่นี่ครับเนาะตัวนี้มันคุ้ยคุ้ยเฮาหลายตัวเนาะ
แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ มันหลายตัววัดว่า
อืม แต่ว่าห้าแสนพี่น้องเฮาให้พี่น้องขึ้นเบิ่งเอาไผอยากได้แม่บอกนะครับผมแนะนำให้มาเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอามาเบิ่งต้นตัวเอาแต่ว่าก็เชื่องทุกตัวนะครับเนาะ
จ้ะ มาเบิ่งเอามาเบิ่งแม่นค่ะ มาเบิ่งมาต่อเอา
อืมเอา ไปเบิ่งอันนางเอกที่ผมมักที่สุด
อันนี้นางเอกของฟาร์มค่ะ
ในสามโลกนะ
<laughs> นางเอกของฟาร์ม
อันบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นมักหรือบ่มักเด้แต่ผมมักนะพี่น้องเฮา ป๊า
มันขี้ดื้อ มันขี้ดื้อ
ดโธ่ อีขี้ดื้อจังได๋มันคือบ่ติง
เห็นบ่ <laughs>
โอ้ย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 
ควายยี่สิบเดือนจ้ะ
มัน ยี่สิบเดือน มันเป็นลูกเต้าเล่าไผ่ครับยาย
ลูกบิ๊กอุทัยค่ะ
ลูกสาวบีกุไทยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยเอาเอาไปยางสนามเทียไปเลย
บ่ทันได้เอาไปจ้า
โอ
<laughs> บ่กล้าเอาไปดอกจ้า
้ยเอา งานนั้นงานในห้อยต่ำยามไม้ท่องเฮาสิจัดขึ้นอยู่ชัยภูมิเหนียวไปเด้อ
เอาไปค่ะเอาไปงานของเฮาจ้าจ้า
ให้ผมมาแอมแปะนี่เด้อ ผมไอ้มีกล้วยน้อยขีตาโพกอยู่หันสองตัว
เต้
เออผมสิมาฝาก
จ้าเอามาโลดจ้า
เข่าค่ายน้ำไปเด้อขอขอเข่าค่ายน้ำไปเด้อ
<laughs> จ้า
แน่นอนพี่น้องเฮาลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับยี่สิบเดือนนะครับเนาะ
ยี่สิบเดือนค่ะ
เออตัวนี้พี่น้องเฮาความสูงเขาเด้อครับยาย
บ่มีกาบ่มีดัง อันร้อยสาม ร้อยสามสิบเจ็ด
ประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดแต่ว่าบ่ขาดเนาะ
ประมาณสามเจ็ดสามแปดบ่ขาดหรอกค่ะ
เขาเอาไปฟันน้ำนมจูเนียร์ได้ตัวนี้
ได้ค่ะยี่สิบเดือน
นี่ข้อยกข้อกายดีหนังข้อนี่พี่น้องเบิ่งสีกน้ำเลยพี่น้องเดี๋ยว ผมทายไก่นะครับบัดนี้ผมขอทายไก่เบิ่งสีกน้ำเขา เฮ้ย ผมจับใบเข้าได้พี่น้องเขาเชื่องดี นี่ครับ ขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องเขา ผมสะสะดุดตาตั้งแต่หางนี่แหละ อันนี้นอนน้ำมาไหมเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นอนน้ำมาไหมนะครับแล้วหางเขาจับตั้งแต่ใต้จิ้มไปเลยนะครับนี่ จับมาเลยนะพี่น้องเฮานี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ แล้วถึงแปะถึงก้อยนะครับนี่พี่น้องมึงเอานี่ แปะถึงก้อยนะครับ ลูกสาวบีกุไทย มีแม่ห้างเปิดสินคูเลยพี่น้องเฮาพี่ นี่นี่นี่เนี่ยผมมักนี่นี่พี่น้องมึงเอา อุ้ยตัวแม่นะครับ
จ้า
ท้ายยังยกนะครับเกิงเดืองเลย พุ่นน่ะ
เชื่อง
มาเบิ่งหน้าได้ยินข่าวว่า เพิ่นข่าวอ่าเพิ่นลือมาว่าหน้าคมแห้งไอ้ลูกบิ๊กอุทัยนี่มันแม่นอีหลีบ่เอ้ย
จ้า เบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอามาตีมามาชมให้แหน่
เบิ่งเอา เขานี่แท่งออกปานควายเถิกเนาะ
<laughs> แม่น
อู้หน้าตาก็คือคือควายเถิกข้างในแถวเอา บ่มีกะเลยเนาะ
บ่มีกะเลยอ้าย
ให้ว่าเป็นเป็นเผือกฝ่ายเนาะครับเนาะเผือกฝ่ายนะครับ
จ้า จ้า
แม่เขาใหญ่ปานใดเนาะเฮาเห็นบ่ เฮาเฮานำเขาคือเกิดในในเฮานี่
แม่ตอนหนูไปซื้อเอาน้ำเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นแม่สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
แม่เขาเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้
เป็นแม่เผือกแม่
ย แม่แม่เขาเป็นแม่เผือกป่ะครับ
แม่นจ้ะ
แม่เขาเป็นเล่าใดคือหูจักเราวะ
เราอุทัยจ้ะ
เราไทยเลยเนาะ
แม่นค่ะความเพิ่นว่าน่ะ
อืมเราก็ผสมบีกุไทยมาเฮาก็ได้มาจังซี่เลยเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้องเฮาเบิ่ง
ซื้อเอาน้ำเหล้าน้ำก่อ
หน้าย่างคมเลยพี่น้องเฮา ป๊าดขนสองทางคูหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางเขาปานข้วยผูพี่น้องเฮา เอ้ย หน้าเอิกบักย่างไงนะครับพุ่นน่ะ ข้อตั้งดีหัวเบาดีนะครับข้อกายดีพี่น้องเฮา
ค่ะ
โอ้อย่าลืมด้วยเด้อ
มาตีมาสมให้แหน่ <laughs> จ้า
ผมผมสิทั่วมามาขอเขาค่ายน้ำอยู่เด้ ผมเสียวข้วยน้อยขีตาโพกมาสองตัว
อย่าดื้อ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 
มาขอเขาค่ายน้ำพี่น้องเฮาหู้ดีนะครับเนาะ
จ้า
เฮาเฮาได้ฝึกไปได้ฝึกการยางการเดินไป
บ่ได้ฝึกบ่ได้หยังจักอย่าง
ตัวเนี้ย
จ้าบ่ได้ฝึกเลย
เอาเลี้ยงเลี้ยงแบบคือหมูเนี่ยติ
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันเชื่องโดยโดยสายเลือดเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งเรียบน้อยนะครับเรียบน้อยกอดดีเด้อพี่น้องเด้อพุ่น แล้วก็เล็บใหญ่นี่บ่ต้องสืบนะครับสายอุทัยเฮา นี่ ซักนะครับซักดีจึกเลย
ค่ะ
บ่มีขบบ่มีขี้พี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เห็นบ่อย่างสวยนะครับ ปั้นเขาจี้บักอย่างไงพี่น้องเฮา นี่เขาสิใหญ่หักอยู่ดอกนี่ บายใสก็บ่ติงพี่น้องเฮาเบิ่งดู เอ้ยนายนายหลายนายหลาย มีอีกบ่มีอีกบ่แนะนำเนี่ย
มีอยู่ค่ะมีโอ้เด่นขี้ตม
ใส่ใส่สาวผู้สาวทางไหนผู้สาว
สามสาวดาวรุ่ง
เอาเอาแม่นี่แม่นี่แน่แม่นี่แม่อยู่ไกลเฮานี่ หลายปานใดขามัน
เปิดไว้สองแสนกว่าค่ะสองแสนห้าลูกเบิ้ม
สองแสนหาเนาะลูกสาวเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้ะ แม่นสูง
ความ ความสูงเขาได้ครับ ตัวนี้
สิบ่ร้อยสามสิบเก้าหรือหือสามแปดสามเก้านี่แหละค่ะ
สามแปดสามเก้าเลยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่สองแสนกับหาหมื่น
แม่นจ้ะ
ได้บ่
สองแสนห้าหมื่นจ้ะ
ได้บ่ราคานี่
ได้จ้ะ
สองแสนสามได้บ่
สองแสนสามกับมาต่ออ่ะ
<laughs> ต่อสู้พี่สู้น้องให้ได้ไปน้องเฮาเนี่ยนี่ผมต่อสู้พี่สู้น้องให้ได้เนี่ยเงานะครับเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับแล้วก็ความสูงก็อยู่ร้อยสามแปดสามเก้าเลยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่น
ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้
นี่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 พี่น้องเฮา อุ้ยอายุได้ครับ
อายุสองปีจ้ะ
สองปีแล้วเนาะ
แม่น
สองปีแล้วสองปีแล้วพี่น้องเฮา
ปันน้ำนม
เนี่ยเขากะบักแล้วนะครับเขาเลี้ยมเขาบักแล้วอย่างสวยนะครับลูกเบิ่มพันล้านหน้าตาดีพุ่นนะ
จ้ะ
ยกกายดี เน้นคือลำยาว แล้วก็แข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เรียบดี สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่นต่อได้
ราคานี้คุยได้
คุยได้ทุกตัว
คุยได้ถูกตัวต่อได้ถูกตัวเน้นมาเบิ่งตัวจริง
จ้ะ อันนี้นางงามประจำคอกให้โชว์จ้ะ
เอานางงามได้คือขี้ไล่แท้
โอ้ยจะเป็นฉีดดื้อเด่นฉีดตุ่ม
<laughs>
จะเป็นผู้ให้
อันนี้นางเอกเลยมั้งครับนี่
นางเอกค่ะ
นางเอกของขอกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มี
แม่ป่านแตง สุ
ซื้อซื้อหยัง
ป่านป่านแตงจ้ะ
ซื้อปานแตงเป็นนางเอกของขอกเขา
จ้ะ แม่นค่ะ
อ่าเขาเคยได้ลูกไปเนาะครับนี่
บ่จ้ะบ่ได้ลูกบ่ทันได้ลูก
ควายสาว
อันควายสาวจ้ะเพิ่งผสมสร้างอุดรไว้
ห่วยผ่านไป
มันผ่านแล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่ทันได้บ่ทันได้ตรวจมันอ่อนอยู่
อ๋อมันอ่อนอ่อน
อ๋อก็ผ่านรอบแรกค่ะ
อ่าจริงๆแล้วผมแนะนำให้ตรวจสี่สิบห้ามือขึ้นไปเนาะ
จ้าไอ้
สี่สิบห้ามือขึ้นไปพี่น้องเขาจะอุ่นตาเศร้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับอดเอานะครับอดเอา
ร้อยสี่สิบหกสูงร้อย
ร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหก
ควายสาวนี่
จ้ะ
ห่วย ป้าดตัว
ควายสาว นางเอก
ฟันฟันได้ได้เฉียวยะคูเหรอครับนี่
นางเอกประจำคอก ว่าได้พี่เบิ่งอย่างเดียว
บ่ได้พี่เบิ้ง
มันคู่แรก
หยอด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 ฟันคู่แรกที่เนาะ พี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งเอาเฉียวคู่แรกนะครับนี่ผมเบิ้งให้แล้วนะครับนี่นี่นี่
จ้ะ
เฉียวคู่แรกเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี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 ่
จ้ะ ร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกเฉียวคู่แรก
จ้ะ
เอาตัวนี้ทะลุร้อยห้าสิบแท้เนาะ เฮ็ดจังไดก็แน่นอนพี่น้องเอา
แน่นอนจ้ะ แม่นค่ะ
อ่าชื่อเด็กหญิง
เด็กหญิงปานแต่ง
เด็กหญิงปานแต่งคือเจ้าของเพิ่นว่ามันงามปานปานเฮาเขียนเอาเนาะ
จ้ะ
เลยเลยตั้งชื่อว่า
ผสมผสมสร้างอุดรไว้แล้ว
โอ้ยพี่น้องเฮา โอ้พี่น้องผมว่าตัวนี้พี่น้องโทรมาถามมาเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจจะค่อยโทรมาเว้ากันจ้ะ
แม่นบ่ให้โทรมาบอกกันดีกว่าเนาะ
จ้ะ โทรมาเว้ากัน
โอ้ยหมูเปิดเท่ากับเปิดแล้วเนาะ
บ่ยาก หมู่เปิดก็เปิดแล้วจ้ะหมู่โทรมาหาโลด
เอ อ โอ้ยพี่น้องครับอันนี้เป็นดวงใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอันนะครับ
จ้ะ
อ่าโค่นเขาควายใหญ่นะครับแล้วก็วงเขาวงเขานี่เป็นทรงขั้นซ้อนเนาะครับเนาะขั้นซ้อนใหญ่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
หน้าคมหน้าตาดีนะครับ อ่าเป็นสายเป็นลูกเป็นสายเป็นทางใดเนาะครับ
ลูกเพชรดำค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวเพชรดำ
เพชรดำนี่เป็นพ้องผู้ใดเหรอ เพชรดำนี่เป็นของผู้ใดเนาะสายเก่าสายโบราณสายแบบใดเนาะ
โอ้ย
ตัวนี้เนาะ
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเนาะ
ได้ยินแต่ผู้เฒ่ากันว่าว่าแต่ว่าลูกเพชรดำเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เนี่ยถ้าถ้าพี่ถ้าน้องนะครับอ่าผู้ที่เป็นเซียนควายนะครับที่หูจักเด้อพี่น้องเด้ออ่ารบกวนคอมเมนต์ลงมาให้ผมเบิ่งน้ำแน่นะครับให้ให้ได้รู้น้ำแน่นะพี่น้องเฮา
จ้ะ จ้ะ
นี่เป็นลูกสาวเพชรดำนะครับ
ค่ะ
อ่าเชลคู่แรกสูงร้อยสี่สิบหกได้เนาะ
ร้อยร้อยสี่สิบหกค่ะ
อ่าร้อยสี่สิบหกบ่ขาดพี่น้องเฮาแข้งขาใหญ่ใหญ่พี่น้องครับยาวอาดลาดเลย
จ้ะ
พูน แม่นี่เด้
แม่นี่ก็เปิดคือกันจ้ะ
มีราคาบ่ในใจมีบ่
อันมีในใจอยู่จ้ะแต่ว่าให้โทรมาเอาเด้อแม่เนี่ย
แม่นี่นะ
แม่นผสมเก้าเจริญไว้
คันเฮาเว้าผิดไปพ่อใหญ่อาจสิจมเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะอีพ่อสิบ่ให้อยู่นำอีพ่อสิไล่ออกเฮียน
<laughs> โอ้ยพ่อสิไล่ออกเฮียนเนาะ เอ อ
<laughs> มาต่อกับอีพ่อโลดจ้ะ
เป็น อ่าเฮาเฮาฮู้จักเสื้อสายเขาบ่คือครับ ตัวนี้
เสื้อใส
ตัวนี้แม่เฮาเฮาฮู้จักเสื้อสายเขาบ่
เป็นลูกดาวเหนือค่ะลูกดาวเหนือแม่นจ้ะ
ตัวนี้ลูกดาวเหนือ ในท้องเขามีไป
ในท้องนี่ เก้าเจริญห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนแล้วเนาะเก่าเจริญเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
โอ้หัวโหนกนะครับวงเขาคือพอเลยพี่น้องเฮา
จ้ะ
พาดความสูงเขาเลยครับ
ร้อยสามเก้าสี่สิบสิบ่ได้อยู่หื้ออ้าย
ร้อยสามเก้าสี่สิบเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเฮานี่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  กาเป็นควายมีเสือมีสายเนาะ
จ้ะ
เป็นลูกของดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือจ้ะ
แล้วก็ทอง
ท้องเก้าเจริญ
เก่าเจริญเฮาตรวจไป
ห้าเดือนแล้วค่ะตรวจแล้วค่ะรับประกันท้อง
จักเดือนครับตัวนี้
รับประกันตำหนิ
จักเดือนเหรอครับ
ห้าเดือนจ้ะ
ห้าเดือนเนาะ
แม่น
พี่น้องเฮาโอ้ยางสวยเลย นี่พี่น้องครับ ควายลูกควายทองแรกนะครับ
แม่นค่ะ
เบิ้งตามที่ผมเบิ้งคนเฉียวเอียงนะครับ นี่ ฟันหนึ่งคู่ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
ฟันแท้หนึ่ง
ก็อยู่ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีนะครับเนาะ อ่าสองปีกว่ามีมีอีกวะครับมีตัวอะไรอีกวะ
มีแต่อยู่ในคอกอะค่ะ <laughs> จ้า
มันมันคำเหรอพี่น้องเฮามันคำเหรอมันคำ มันคำเนาะ
พาเพิ่นเบิ่งได้จ้ะ
แต่ว่าทั้งหมดน่ะมีจักตัวเลย ทั้งหมด
ทั้งหมดสิบ่สามสิบอยู่เด้อค่ะสามสิบ
ควายเฮา สามสิบเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้อง
สามสิบกว่าตัว
อ่าราคาเกษตรกรเฮาก็มีเนาะ
มีมีหมดทุกราคาจ้ะ
มีหมดทุกราคาพี่น้องเฮาให้เขามาเบิ่งเอา
แม่นค่ะ ค่ะ
มาเหลือเบิ่งเอาคือตอนนี้ผมมีโอกาสได้มาถ่ายแล้วมันคำพี่น้องเฮาแล้วก็ตะเวนสิตกดินแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ถ่ายก็สิบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งอยู่ในคอกนะเฮาก็มีบักใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง
จ้ะ อยู่หันร้อยสี่สิบ
นั่นบักใหญ่ๆเลยนะครับ
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดขึ้น
ร้อยสี่หกสิบเจ็ดในหันก็มีเห็นบ่
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องครับนั่นเห็นบ่ในคอกนั่นนั่นก็มีนะครับ
จ้ะ
แล้ววันนี้คอกเพิ่นว่ามันมีคอกเดียวนะพี่น้องเฮา ในคอกพุ่นก็มีเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ในคอกพุ่นก็มีนะครับพุ่นพุ่นแล้วก็ในคอกพุ่นก็มีอีกนะครับบุญมองมองรถผมจอดพุ่นนะ
<chuckles> จ้ะ
พุ่นเอาพี่น้องมักตัวใดนะครับ
ค่ะ
สนจิตสนใจตัวใดให้โทรมาสอบถามเพื่อเป็นแนวทาง
โทรมาสอบถามได้ค่ะได้
อ่าหาเทียว่าเอออยากได้ราคานี้แล้วก็ไอ้ความสูงซ้ำนี้อาจจะเป็นแม่ท้องหรือว่าแม่บ่ทันท้องหรือเป็นแม่สาวหรือเป็นแม่ลูก
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าผมให้รายละเอียดเฮาเฮาให้รายละเอียดเพิ่นบ่หมดเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
ก็คือให้โทรมาสอบถามเอา
โทรสอบถามได้ค่ะมีซุราคา
อ่า เนาะ
จ้ะ
อ่ามีถูกราคา
จ้ะ
มีให้เลือกผู้ใดอยากได้แม่เอาแม่ไป ใครอยากได้ลูกแยกได้บ่
ได้จ้ะ ได้เบิดละจ้ะจ้ะ
ได้เบิด
<chuckles>
นี่พี่น้องเฮาคืออยู่นี่นี่อ่าผมว่าก็เป็นมาตรฐานอีกหม่องนึงนะครับก็คือ
จ้ะ
อ่าผู้ที่อยากได้ควายน้อยทุนหน่อยอยากได้ควายน้อยเนาะเอาไปดอมแนวเอา
มี แม่นค่ะ
เห็นแม่มันจังเสียเนี่ยเห็นแม่มันใหญ่ๆจังเสีย มาเรียกเอาเนี่ยจังเสียมาเรียกเอานี่พี่น้องเฮา
จ้ะ
เอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้โทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่น
จ้ะ
นะครับเราก็มาเบิ่งตัวจริงเนาะครับเนาะ
ได้ค่ะมาเบิ่งตัวจริงเลยค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายที่รับรับชมจนจบนะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ